ถึงประเด็นสำคัญ เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปลอกเข้ามา
อาค่ะ
โอเคครับ ก็จริงๆ อยากคุยเรื่องความมากกว่าเรื่องควัน <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องควันนะเรื่องอันนี้แต่ ก็ยืนยันครับว่า จริง ๆ มันเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่การเลือกตั้งปี 62 นะครับ แล้วก็
ตอนนั้นคุณเข้าพรรคหรือยัง
ผมอยู่มาตั้งนาน <laughs> อยู่มาประมาณสัก10 ปี 10 ปีละก็
เอาคุณ
แล้วก็อยู่เบื้องหลังมาตลอด แล้วก็อยู่เป็นทีมนโยบายมาตลอด
ยืนยันนะ
ครับ
เพราะไทยสร้างไทยเขาหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
โอเคได้ครับ เดี๋ยวชี้แจงต่อนิดนึงฮะก็ในปี 62 เนี่ยหรือในการเลือกตั้งทุกๆ ครั้งในทีมนโยบายของพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยมี think tank ที่ใหญ่ นะครับแล้วก็หลากหลาย
ติงแตงคือ
มันสมอ
นักคิดบอกมันสมอง
งพรรคที่ใหญ่ แล้วก็ส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อที่จะต้องการ นำเสนออะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับมีบางส่วนเข้ามาโดยสมัครใจด้วยนะครับและมีบางส่วนที่เข้ามาก็ช่วยกันนะครับแล้วก็
ครับ
เข้าเข้าออกออกไม่ได้เป็นทีมเดียวที่อยู่ แล้วก็อยู่คงประพัน
อืม
เข้ามาออกไปเข้ามาออกไปบางทีเข้ามาเสร็จ แล้วก็ไอ้สิ่งที่เขาเสนอมันไม่ตรงกับแก่นของพรรคเพื่อไทย
อืม
อันนี้เขาก็ต้องออกไปนะครับเราก็ต้องถือแก่นของเพื่อไทยก่อนว่าหลักคิดของเพื่อไทยคืออะไรนะครับก็ผมเห็นทุกกระบวนการ
อืม อืม
นะครับเพราะอยู่เบื้องหลังมาทุกกระบวนการ
ค่ะ
อืม
นะครับเห็นทุกการประชุมเห็นทุกกระบวนการคิดนโยบายนี้ออกมานะครับ
อืม
ก็ยืนยันว่าเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งปี 62 นะครับ
62
แล้วก็เป็นนโยบายในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ด้วย
ด้วยครับแล้วก็มีเราได้เสนอนโยบายนี้เข้าไป ส่งต่อกกต.นะครับเป็นนโยบายลำดับที่ 23
เข้ากกต.คือนโยบายอันนี้เป็นหลักฐานอ่ะ
คื อเพื่อพรรคการเมืองถ้ามุจะเสนอนโยบายในการหาเสียงเนี่ยต้อง submit ตัว รายละเอียดงบประมาณ
อืม
รายละเอียดข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปที่กกต.เพื่
อืม อืม
อให้รับทราบครับ
นโยบายนี้คือหวยเกษียณ
นโยบายนี้คือหวยเกษียณซึ่งมาจากนโยบายหวยบำเหน็จ จริงๆคือสิ่งเดียวกัน
อืม อืม
นะครับแต่เราเปลี่ยนชื่อเพื่อให้มัน คือหวยบำเหน็จมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันบำเหน็จคืออะไร มีคนไม่รู้
บำเหน็จคือผลจากการทำงาน
บางทีมันมีคน
อันนี้คือผลจากการลุ้นรางวัล
มันต้องอธิบายเพิ่ม มันต้องอธิบายเพิ่มก็หวยเกษียณก็สื่อได้ดีกว่า
อืม อืมอืม
นะครับ ก็เลยมีการ
อืม
สับชื่อตรงนั้นนะครับแต่
อืม
ในหวยบำเหน็จเนี่ยอยู่ในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ปี 62 แล้วก็การเลือกตั้งครั้งปัจจุบัน
อืม มีใช่ไหม
มีครับมีหลักฐานไม่แน่ใจทาง
มีหลักฐานเอาปี66เนี่ยเขามีกอถึงฮ
นี้ขึ้นทาง กกต.ไหม
ผมจำได้กอถึงฮปี 62 66
ใช่นี่อันนี้ใช่
ข้อ นโยบายที่23
นโยบายที่23นโยบายหวยบำเหน็จอันนี้นะฮะขออ่านหัวข้อก่อนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราส่งไปที่กกต.เป็น ส่งไป ให้กกต.ในการที่จะรับทราบนโยบายวันนี้ว่าเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นลายเซ็นคุณหมอชลน่านซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
นโยบายหวยบำเหน็จ
ครับใช่
ใช้งบประมาณวงเงินที่ใช้800 ล้าน
800 ล้านครับ
ที่มาของเงินที่ใช้ การบริหารงบประมาณและการบริหารระบบภาษี
ใช่ครับ
ความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบายสนับสนุนประชาชน ออมผ่านกลไกก่อสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ลุ้นเงินรางวัลและได้รับเงินทุกบาททุกสตางค์คืนต่ออายุ60 ปี
ครับ
ผลกระทบและความเสี่ยงของการดำเนินนโยบาย ต้องจัดสรรงบประมาณแต่ผลประโยชน์ที่ได้รับสูงกว่างบประมาณที่ใช้
ครับ
ช่องสุดท้ายได้รับความเห็นชอบจากสาขาหรือตัวแทนพรรคการเมืองแล้วได้รับความเห็นชอบแล้ว
ได้รับการเห็นชอบแล้วก็เซ็นส่งกกต.อย่างเป็นทางการ
อันนี้คือเลือกตั้งที่ผ่านมาปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาครับใช่ครับถูกต้อง
ปี62ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับปี62ด้วยครับ
คือ โซเชียลก็ไปขุดมามีไอตอนปี62ด้วย
ครับแล้วก็ตัวเลขงบประมาณก็ เป็น ในทีมเราก็เป็นคนคิดเองว่าเราควรจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่แล้วก็ใส่งบประมาณเข้าไป ครับ
แล้วมันไม่ค่อยดังนะ
ก็ดังนะ <laughs> เหรอไม่ดังเหรอ
ฮะน้องไบร์ทจำได้ไหม
ใช่หมายถึงตัวนโยบายค่ะไม่เป็นที่พูดถึง
ครับ
ไอ้มันถูกดิจิทัลวอล
โอเค
ถ้าเทียบ
อ๋อโอเค
เล็ตกบ
I see I see โอเคโอเค
กับนโยบายอื่นเวลาหาเสียงอะไร
I see I see ก็ Digital Wallet ก็เป็นอาจจะเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่กว่าเป็นโครงการที่เป็นเรือธงมากกว่านะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
ปี62ตอนนั้นได้ข่าวว่าตอนนั้นเกือบจะไม่ได้เอาออกมาขายตอนปี62
มันมีเรื่องของความ ยังมีความคิดเห็นต่างอยู่นิดหน่อยในช่วงนั้นว่ามันแบบมันก็ดูแปลกใหม่แล้วมันดูแบบ มันท้าทายเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีนี่แต่ก็ในที่สุดก็ออกมา
อืม
62ก็ปล่อยใช่ไหม
ปล่อยครับปล่อยเป็นคลิปออกมา
อันนี้รู้สึกจะเป็นอันเนี้ย
มีคลิป
คลิปออกมา
62ไหนเปิดซิ
ใช่แล้วก็มีคลิปเสียงสี่ภาคของ เป็นภาษา
อยากเห็นคนไทยทุก
อ๋อตกลงมี
ท้องถิ่น
ระดับชั้นมีเงิน
4ภาคเลยเหรอ
มีสี่
ออมก้อน
ไหนดูซิ
ภาคครับ ต้องหาเป็นสี่ภาค
ด้วย พรรคเพื่อไทย
อันนี้ก็ภาคหนึ่ง
อยากเห็นคนไทยทุกระดับชั้นมีเงินออมก้อนเฒ่า ด้วยนโยบายหวยบำเหน็จหรือสลากการออมแห่งชาติ ซื้อหวยบ่หายได้คืนสุบาท พร้อมดอกเบี้ยหลังอายุ60เปลี่ยนเงินหวยให้เป็นเงินฝาก ลงทุนในกองทุนการออมแห่งชาติเอาดอกเบี้ยมาเป็นรางวัล บ่เสียงบประมาณรัฐบาลบ่เอาไปใช้บ่มีข้อรับสั้น เปลี่ยนเงินหวย 2.5 แสนล้านบาทต่อปีเป็นเงินออมยามเฒ่า แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่พร้อมเลขท้าย2โต3โตสุเดือน อายุเกิน60ซื้อสะสมซอยเงินฌาปนกิจเป็นมรดกให้ลูกหลาน หวยบำเหน็จซอยคนไทยได้เงินออมพร้อมเกษียณเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
นี่เขาคิดถึงขนาดเป็นมรดกให้ลูกหลานไปแล้ว
ครับแล้วมีเสียงสี่ภาคกระจายไปในการหาเสียงของทุกภาคตอนนั้นนะครับก็พูดภาษาท้องถิ่นของแต่ละภาค
อ๋อ อันนี้เป็น digital footprint
ครับ <laughs> ครับก็เลยไม่อยากคุยเรื่องควันให้คุยเรื่องความดีกว่าควัน
ใช่ไหม ไม่แต่มันการเมืองตอนนี้คุณต้องรู้ไง
ครับครับ
ว่ามันต้องคุยเรื่องควันบ้าง
โอเค
ถูกไหมไอ้ 2.5 แสนล้านคืออะไร
ก็คือ สิ่งที่คนเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของการพนันอะไรต่างๆเรื่องของการซื้อสลากซื้ออะไรต่างๆนะครับก็ดึงบางส่วนมาใช้ในเรื่องของการออมตรงนี้นะครับหมายถึงว่า เม็ดเงินที่ถูกกระจายไปในลักษณะอุตสาหกรรมนี้นะครับ
อุตสาหกรรมการพนันน่ะที่ถูกกฎหมายอ่ะ หรือผิดกฎหมายก็เถอะ
ผมเข้าใจว่าในเรื่องของสลากเท่านั้น
เอาในเรื่องสลากเท่านั้น
ในเรื่องสลากเท่านั้นนะครับ
ก็เปลี่ยนให้มันมาเป็นเงินออมซะ
ใช่ใช่
อย่างที่ว่านี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ตอนแรกที่มันเป็นเลขท้าย2ตัว3ตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ เรามีการพูดคุยเรื่องตัวรูปแบบ อย่างละเอียดเหมือนกันเพราะเราก็คิดว่ามันก็ไม่ควรจะไปกระทบสิ่งที่สำนักงานสลากทำอยู่อะไรต่างๆนะครับก็เรียนตามตรงว่าไอ้ตัวที่ออกเป็นไอ้หวยขูดไอ้สลากขูดดิจิทัลเนี่ยก็มีการหารือกันแล้วก็เป็นข้อเสนอของสำนักงานสลากด้วยซ้ำว่าถ้าออกเป็นรูปแบบนี้ดีคนละกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ได้ลุ้นในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยคุ้นกัน
มันกว่า
ก็สนุกดีครับ
สำหรับคนชอบลุ้นอย่างที่บอกอ่ะ
<laughs> ก็สนุกดี
5:01ค่อยขูดเนี่ยจะมันมากเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือจะขูดรอไว้แล้วค่อยมารอตรวจ
แล้วแต่งวด
ผมว่าขูดรอไว้ไม่สนุก ต้องขูด 5:01 น.ต้องรอ
เออ
หรือให้มันออกก่อนแล้วค่อยมาขูด
เลขต้อง ใช่ต้องรอเลขออกก่อนเลขออกก่อนแล้วก็มาขูด
ลุ้น ลุ้นกว่ามันจะเพิ่มอารมณ์ลุ้น
ใช่ใช่
คิดกันไปถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
ไม่แล้วก็อาจจะมีสมมุตินะสมมติอันนี้ยังไม่ได้นี่แต่ถ้าสมมติมีแจ็คพอตสมมติอันอื่นเป็นตัวเลขสมมติใครขูดเจอรูปไก่ เอาไปเลย 10 ล้านนะสมมตินะยังไม่ได้คิดแต่
นี่คือ ไม่ที่คุณแถลงเมื่อวานนี้คุณยังวงเล็บเอาไว้ในการแถลงด้วยว่าอันนี้คือโมเดลซึ่งอาจจะมีการปรับปรุง
ใช่ ใช่ ใช่ผมเขียนด้วยความระมัดระวังนะครับว่าอาจจะมีการเพิ่มหรืออาจจะมีการทำให้มันจูงใจมากขึ้นอะไรต่างๆใช่เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกสมมติขูดเจอตัวเลขก็เฉยๆก็รอลุ้นไปสมมติขูดเจอรูปไก่
เช่นแจ็คพอต สมมติงวดนั้นจะให้มีไก่อยู่ใบหนึ่ง
ใช่ไก่ใบนี้ก็จะ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไม่ได้ promise นะครับไม่ได้
อย่าเพิ่งผูกมัด
promise ไม่ได้ promise
เอาเป็นว่าแน่ๆก็คือ อาทิตย์ละ5 ล้าน
อาทิตย์ละ5ทุกวันศุกร์จะมีล้านแตก5รางวัล
5 รางวัลใหญ่
ครับ
แล้วก็ หมื่นรางวัลย่อย
ใช่ครับ
คือคนละพัน
ใช่ครับ
แต่เงินที่ถูกรางวัลเอาออกได้ทันทีเลยแต่เงินที่ซื้อจะต้องรออายุ60
ถูกต้อง
ปี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคไหม
เคค่ะ
คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพบอกโครงการนี้คุณหญิงสุดารัตน์คิด
อา
<laughs>
สมัยเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย เลือกตั้ง 62
ผมตอบแค่ว่าคิดโดยทีมที่เข้ามานะครับและทีมที่ทำงานร่วมกัน นะครับแล้วก็
ทีมนี่หมายถึง think tank ของ
ใช่ think tank ของพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็ผมอยู่ในทุกกระบวนการแล้วกันนะครับก็ยืนยันว่าเป็นนโยบายที่คิดโดย think tank ของพรรคเพื่อไทย
อ่ะเพราะฉะนั้นเป็นเข้าใจตรงกันมีคำถามก็เขียนเข้ามาก็แล้วกัน